สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับยังอยู่ในเรื่องของ Deadpool ครับผม อย่างที่หลาย ๆ คนรู้กันนะครับว่า Marvel นั้นมีหลายจักรวาลมาก ๆ ครับ เป็น multiverse ขึ้นมาฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ Deadpool ก็มีหลายตัวเช่นกัน วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันครับว่ามี Deadpool เวอร์ชันไหนบ้าง มี Deadpool กี่ตัว และแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ชื่ออะไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะมารับฟังกันครับ ฟังกิจกรรมใหม่กันก่อนครับผม ตอนนี้ผมเอาหนังสือ Deadpool ปะทะธานอสมาแจกครับ โดยของรางวัลนะครับจะประกาศในวันที่ 29 กุมภานี้ กฎกติกาการร่วมสนุกก็ง่ายมากๆครับ แชร์คลิปใดก็ได้ครับผมในเพจของเรา ไม่ว่าจะเป็น Comic World หรือ ASKTERDAY นะครับ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะครับผม แต่แชร์แค่คลิปละครั้งเท่านั้นนะครับ แชร์คลิปหนึ่ง10 ครั้งก็ได้ครั้งเดียวครับ แต่แชร์ 10 คลิปคลิปละครั้งนะครับ ได้ 10 ครั้งครับผม และตอนนี้นะครับถึงเวลาอันสมควรแล้วมารู้จัก Deadpool ในเวอร์ชันต่างๆกันเลยดีกว่า เริ่มด้วยเวอร์ชันแรกนะครับ Deadpool จากจักรวาลหลักจาก Earth 616 นั่นเองครับผม Deadpool ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับ ทุกคนรู้จักดีกันอยู่แล้ว มาถึงตัวถัดไปกันเลยดีกว่า ต่อมานะครับคือ Ultimate Deadpool ครับผม Deadpool จากจักรวาล Ultimate นั่นเองครับ ตัวต่อมาคือ Deadpool จากจักรวาล 1036 ครับผม ตัวนี้เป็น Deadpool ที่แบบไล่ฆ่า mutant ไปทั่วเลยครับ การเป็นนักล่า mutant ในจักรวาลนั้น ตัวต่อมาจะเริ่มประหลาดแล้วครับผมคือ Deadman Wade นะครับเขาคนนี้ไม่ได้เรียกตัวเองว่า Deadpool ครับ แต่มันก็คือ Wade Wilson นั่นแหละ มาจาก Earth 295 ครับผม ตัวต่อไปนะครับชื่อว่า Dead Mask ครับผม ตัวนี้นะครับเป็น Deadpool ที่แต่งตัวเหมือน Doctor Doom ครับ มาจาก Perfect World ครับผม Earth 11638 นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Deadpool ที่เข้าร่วมกับ X-Men ครับ เป็น Deadpool เวอร์ชันเป็น X-Men มาจาก Earth 12467 นะครับ โอ้โห เยอะไปหมดเลย ยังมีอีกมากมายนะครับ มาฟังกันต่อเลยดีกว่าฮะ Deadpool จากทีม Deadpool Corps นะครับ มี Lady Pool Head Pool Kid Pool แล้วก็ Dog Pool นะครับ ต่อมาก็มี GB Pool นะครับ เป็น Deadpool เวอร์ชันน่ารักครับผม แล้วก็มี Mini Deadpool Night Pool Groot Pool Hawkeye Pool อุ้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอานึกแป๊บหนึ่งมีเยอะมากๆเลยเนี่ย มี Deadpool เวอร์ชันเป็น Wolverine Deadpool เวอร์ชันไดโนเสาร์ Deadpool เวอร์ชันเป็นกาแล็กตัส Deadpool เวอร์ชันซามูไร Deadpool เวอร์ชันกระรอก Panda Pool Deadpool the Duck อะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากครับผมมีแล้วก็มี Venom Pool Deadpool เวอร์ชัน Iron Man Deadpool เวอร์ชันเป็นอะไรอะ Deathstroke เหมือน Copy Deathstroke มา Death Hello กับวันนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันครับผม เป็น Deadpool เวอร์ชันแบบ Copy Deathstroke มาเลยครับ แล้วก็มี Deadpool Prop มี Deadpool เวอร์ชันที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นเจ้าหน้าที่ของ SHIELD อะเหมือนแบบไม่ได้หนีออกมา เป็นหัวหน้าโครงการเพราะเหตุการณ์ในจักรวาลนั้นครับ คืออเมริกานั้นรวมประเทศกับแคนาดาให้ Deadpool นั้นกลายเป็นแบบหัวหน้าหลักใน SHIELD มาต่อกันเลยครับผมมีหน้ากาก Deadpool ด้วยครับ Deadpool ตัวใส่หน้ากากครับผมหรือ Golden Age Deadpool นั่นเอง แล้วก็มี My Pool มี Ronin Pool Deadpool จาก Deadpool Mask Deadpool จาก Wade Wilson War แล้วก็มี Motor Pool แล้วก็มี Deadpool ที่มีรังผึ้งอยู่ในปาก แล้วก็มี Deadpool ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร Deadpool เวอร์ชันหัวโตอะ แล้วก็มี Deadpool เวอร์ชันที่มีปากรอบตัว ซึ่งก็ไม่รู้ชื่อมันเหมือนกันครับ และนี่นะครับคือ Deadpool ทั้งหมดที่ผมนึกได้ครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันยังมีอีกครับผม แต่ต้องขออภัยครับนึกได้แค่นี้จริงๆครับหากท่านผู้ชมนั้นนึกตัวไหนออกเพิ่มมาก็สามารถบอกกันมาได้นะครับเขียนคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมเพราะผมคนเดียวก็ไม่สามารถนึกได้ออกเหมือนกันนึกออกอีกตัวแล้วครับ Deadpool เวอร์ชันหนังนั่นเองครับผม Deadpool จาก Wolverine Origin ครับผมเป็น Deadpool ที่ย่ำแย่มากๆครับหน้าตาอุบาทหน้าตาก็ไม่อุบาทหรอกแต่มันดูไม่สมกับการเป็น Deadpool เลยครับผมและนี่นะครับก็คือเรื่องราวคร่าวๆเรื่องราวตัวละคร Deadpool ที่เรานำมาบอกท่านผู้ชมกันขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วยครับคือจะให้บอกทุกตัวมันคงบอกไม่ไหวจริงๆเพราะมันมีเยอะมากๆกันนึกไม่ออกบางตัวออกมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกรอบเดียวอย่างเงี้ยจบเลยครับนึกไม่ออกเลยครับมันคือตัวอะไรตั้งชื่อให้มันเองซะเลยอย่างกระรอกพูอย่างเงี้ยครับผม Deadpool เวอร์ชันกระรอกก็ออกมานิดเดียวครับผมก็คงไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรของมันมากครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับผมหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้อีกรอบนึงนะครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ